คนดื้อลงไปทำอะไร ฮะ ขึ้นมาเลย ขึ้นได้ไหม นั่น ขึ้นได้ไหม ฮะ เดี๋ยวเจอตีเพียเดี๋ยว ขึ้นมา จะลงไปอีกไหม ฮะ เล่นอะไรหนูนี่ ฮะ นี่หน้าตาคนดื้อ หาที่เล่นใหม่เลย เออ ที่เล่นใหม่ หาที่เล่นใหม่เลย อ้าวอ้าวอ้าว แม่บอกว่าไง แม่บอกให้หาที่เล่นใหม่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวหัวทิ่ม เดี๋ยวหัวทิ่ม แบมแบมดื้อแล้วแบมแบม เอะเอ็ม เอะเอ็ม เอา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  ขอหน่อย ขอหน่อย ขอค่ะ ขอ ขอ หมดแล้ว หมดแล้ว อยู่กับแม่หมดแล้ว อยู่กับแม่หมดแล้ว เอา อยู่กับแม่หมดแล้ว ไหนทำดีๆเร็ว โอ้ แบมแบม